สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ ARISA in Japan จะทำอาหารเช้าเมนูแบบญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพาทุกท่านวิธีทำปลาย่างในกระทะหรือว่าทำปลาไข่ย่างในกระทะนะคะ ทุกคนเคยเจอปัญหาไหมคะทำปลาไข่ย่างที่กระทะแล้วมันติดสุดท้ายนะคะ ปลาไข่ปลาก็จะแตก วันนี้มีเคล็ดลับดีๆจะมาบอกทุกคนค่ะ อันนี้ ARISA ก็ซื้อปลาไข่มานะคะ เขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก่อนที่เราจะเอาปลาใส่ลงไปนะคะ กระทะต้องร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ย่างหรือกระทะ ถ้าไม่ร้อนจะทำให้ปลาของเราติดกระทะ ไข่เขาก็จะไม่สวยนะคะ แล้วเราก็ไม่ต้องคนนะคะ รอให้กะว่าอีกด้านหนึ่งนะคะ มันสุกถึงจะกลับด้านนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ เพราะว่ากระทะของเรามันเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ แต่ถ้าเราย่างในกระทะธรรมดาค่ะ ถ้ามันไม่ร้อนมันติดแน่นอนเลยนะคะ หรือว่าที่เราปลิ้งย่างปลานะคะ ที่เป็นตะแกรงนะคะ ถ้าไม่ร้อนทำให้ปลาติด ถ้าเราไม่เอาน้ำมันใส่นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ย่างแบบนี้นะคะ อาหารเช้าวันนี้ก็จะมีมิโซะซุปค่ะ แล้วก็ปลาไข่ย่าง คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าชิชาโมะนะคะ ส่วนมิโซะซุปวันนี้ก็ใช้เต้าหู้นะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอม ใส่มิโซะนะคะ แล้วก็ใส่ดาชิลงไป แค่นี้ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ แล้วก็มีข้าวสวย ส่วนเครื่องเคียงวันนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสลัดนะคะ สลัด แล้วก็มีลูกบ๊วย หรือว่าอุเมบุชินะคะ แล้วก็จะมีผักดองอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่ซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไรนะคะ แล้ววันนี้ปลาย่างของเรานะคะ ARISA ก็จะใส่เป็นหัวไชเท้าขูดกับแครอทนะคะ เพิ่มสีสันสวยงามนะคะ ก็อันนี้เป็นเมนูอาหารเช้าที่ให้สามีกินตอนเช้าค่ะ แล้วก็จะมีนัตโตะนะคะ หรือว่าถั่วเน่าญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
เวลาที่เราจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็จะเอาแครอทที่เราขูดนะคะ ใส่ในจาน แล้วก็เอามายองเนสค่ะ แล้วก็พริกป่นสมุนไพรญี่ปุ่นนะคะ วางเสิร์ฟไปด้วย ส่วนน้ำสลัดวันนี้เป็นน้ำสลัดเป็นซีอิ๊วนะคะ แล้วก็ซอสเปรี้ยวๆค่ะ แล้วเราก็เสิร์ฟด้วยข้าวสวยนะคะ ข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มิโซะซุปนะคะ ที่เราทำไว้ ส่วนผักอย่างอื่นนะคะ ทุกท่านสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ เป็นสลัดอย่างอื่นก็ได้ค่ะ อันนี้เขาเรียกโตโรโตโร มันจะเป็นบางๆ ไม่แน่ใจมันเหมือนสาหร่ายนะคะ ก็เอามาใส่ในนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอันที่เราใช้ใส่ในซุปนะคะ เราสามารถมาทำเป็นข้าวปั้นหรือว่าคลุกกับข้าวก็ได้นะคะ ก็ปรับเปลี่ยนได้ค่ะ ส่วนปลานะคะ ถ้าเราไม่ชอบเป็นปลาชิชาโมะหรือปลาไข่ เราก็เปลี่ยนเป็นปลาชนิดอื่นได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูเซตอาหารเช้าเป็นปลานะคะ คนญี่ปุ่นก็นิยมกินปลาในตอนเช้ากันนะคะ ปลาย่างมิโซะซุป นัตโตะอุเมโบชินะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ